ผู้ที่ ขยายความ ต่อ ในส่วนของพระภิกษุ กับสมณะ ในส่วนของพระวินัย โดยเฉพาะพระวินัยที่เกี่ยวข้องกับสิกขาบท ที่ อยู่นอกปาฏิโมกข์ นะ แต่ก่อนอื่น ก่อนสิไปขยาย ว่า พระวินัยสิกขาบทที่ อยู่นอกพระปาฏิโมกข์นี้ เป็นจังใดละเอียดจังใดมีที่มาอย่างใดแตกต่างกันจังใด นะ ผู้กสิเว้าถึง เป็นหยัง พระไตรปิฎกเนี่ยนะทั้งสามหมวดเนี่ยจังมีสี่สิบห้าเล่ม นะ แต่ละเล่มแต่ละแต่ละอ่าแต่ละตอนแต่ละเล่มหมายถึงพระวินัยปิฎกเป็นหยังจัง อ่า อ่ามีแปดเล่มนะพระ สุตตันตปิฎกหรือพระสูตรเป็นหยังจะมียี่สิบห้าเล่มนะ เป็นหยัง พระ อภิธรรมจังมีสิบสองเล่มแต่ว่า สิเว่าถึงสี่สิบห้าเล่มให้ฟังก่อนว่าเป็นหยังจังเป็นสี่สิบห้าเล่ม สี่สิบห้าเล่ม จริงๆการจัดเรียง พระไตรปิฎกนี่ มันก็แล้วแต่ประเทศ นะ คือ อยู่ที่ว่า เขาสิจัดเรียงจังไรจังใดในจังในประเทศไทยเนี่ยนะ อ่า เขาจัดเรียงเอาตามพุทธกิจสี่สิบห้า อ่า สี่สิบห้าปีหรือสี่สิบห้าชันษาพระชันพรรษา ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะนี่คือความหมายของว่าเป็นหยังจะมีอยู่สี่สิบห้าเล่มในประเทศไทยในประเทศไทยเฮานี้นะ ปัจจุบัน ที่ปูว่าเมื่อกี้นี่ก็คือ พระสิกขาบทที่มานอกปาฏิโมกข์เขาเอ่นว่าขันธกะ ขันธกะนี่แปลว่าหมวดนะหมวด หมวดต่างๆ ซึ่งหมวดต่างๆเนี่ยเอ่นว่าขันธกขันธกะ อันพระวินัยที่มาในปาฏิโมกข์เอ่นว่าพระวิภพระวิภังค์เออ เอ่นว่าการแจกแจงรายละเอียดแจงรายละเอียดของบ่มันมันบ่แม่นแต่สิกขาบทอย่างเดียวมันยังมีที่มาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นประกอบกับสิกขาบทต่างๆซึ่ง ซึ่งในส่วนของ พระวินัยนี่นะ ที่อยู่ในสิกขาบทนะ โดยเฉพาะปาฏิโมกข์นั้น เฉพาะของพระอย่างเดียวเนี่ยสองเล่มละ นะที่เป็นพระวิภังค์นี่นะ เล่มแรกนี่ ที่มาจบอยู่อานิยตอานิยตสอง เนี่ยของพระเด้ พระวินัยพระภิกขุปฏิโมกข์นี่ เล่มที่หนึ่งนี่ไล่ตั้งแต่ปาราชิกมา มาจบอยู่อนิยตสองนะ เล่มที่สองเนี่ย ไล่เริ่มต้นตั้งแต่นิสกียปาจิตตี ไปจนจบอธิกรณสมถะนะเจ็ด จบสองเล่มเป็นอย่างมันจังหลายเพราะว่ามันมีการแจกแจงอันนี้เป็นจังไดที่มาจังไดเป็นจังไดนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด พระเนี่ยเวลาเหตุผิด สมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่นี่นะ เพิ่นก็ต้องไปทูลถามห้างเทียบเพิ่นบ่ฮู้ก็ต้องถามว่าเพิ่นอันนี้ถูกบ่อันนี้ผิดบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สิวินิจฉัยว่าอันนี้ อันนี้ต้องอาบัติเพราะผิดสิกขาบทนี้ หรืออันนี้บ่ต้องอาบัติหลังจากวินิจฉัยแล้ว อันนี้คือหมายถึงว่า แม้กระทั่งสมัยพระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่ นะ ก็บ่ได้หมายถึงว่าพระ ที่สามารถปกครองเจ้าของได้เลย ก็ยังต้องถามอยู่ตลอดเวลานี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ พระเนี่ยเมื่อบวชแล้วบ่ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างถ่องแท้มันสิเป็นลูกงัวหลงฝูง มันสิไปถามไปทั่วทิศทั่วแดนห้างเที่ยการแสดงทำในทางในทางที่ผิดอ่ะผู้สิบ่บ่นอกกรอบมันสิมันไปได้อีกเพราะว่าสิให้ไทยตอนสุดท้ายอันส่วนนี้เพื่อให้ท่านได้เข้าใจอาจารย์ได้เข้าใจ ว่า บัน ถ้าพระฮู้จักพระไตรปิฎกมันมีผู้ใดอยากสึกดอกคันบวชแล้วนะ นะ เอออ่ะต่อเด้อ เล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองเนี่ยนะ เป็นภิกขุปฏิโมกข์ก็คือเป็นวินัยของพระภิกษุสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นะ ในส่วนของพระวิภังค์ ยังถือว่าอยู่ในปฏิโมกข์อยู่ เล่มที่สามเนี่ยนะ เป็นเรื่องของภิกษุณี ภิกขุณีปฏิโมกข์นะอันนี้เล่มที่สามที่เล่มน้อยนะ นะแต่สองเล่มแรกนี่ไงเพราะว่ามันเรื่องราวมันหลายมันมีการตีความ มีการวินิจฉัยนะ อ่าเรื่องราวว่าอันนี้ต้องอาบัติบ่อันนี้บ่ต้องอาบัติต้องเป็นบ่นี่จบไปละสามเล่ม มาที่นี่มาเบิ่งสิกขาบทที่มานอกปาฏิโมกข์ปาฏินี้ เราเรียกว่าขันธกะหรือหมวดหมู่ ซึ่งสิกขาบทที่มานอกปาฏิโมกข์ต้องบอกก่อนว่าพระวินัยนี่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ใหม่ๆพุ่นเด้ หลังจากพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนี่นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นเสวยวิมุตติสุขทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่นะทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ที่ต้น ศรีมหาโพธิ์นะตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะ เพิ่นนั่งเสวย ที่เสวย สุขสุขในการที่เพิ่นตรัสรู้เสวยทิพย์ธรรมเพิ่น วินัยก็ไล่ตั้งแต่ตอนพุ่นละตั้งแต่เมื่อพุ่นเลยนะวินัยคือหยังวินัยส่วนที่เป็นสิกขาบทนอกปฏิโมกข์ ก็คือหมวดตั้งแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่กิจการเพิ่นอาศัยอีหยัง เพิ่นอยู่จังใด เออ ประมาณนี้เป็นเรื่องเล่าเพราะว่าเพิ่นสิใส่อ่า จีวรจังใดนะหรือสิเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโตพระพุทธเจ้าเององค์พระสัมมาสัมพุทธตถาคต แม้กระทั่งเพิ่นย้ายไปโปรด ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเมืองพาราณสี จนเกิดเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแปลว่าพระวินัยนี่เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า เป็นอย่างพระหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝัน หรือว่าครูบาอาจารย์อริยสงฆ์หลวง ว่าพระอริยสงฆ์ทุกองค์ นะเพิ่นถึงถือพระวินัยสูงเข้าใจยังบัดที่นี่อาจารย์ เป็นอย่างพระวินัยเนี่ยเพิ่นยังถือสูงเพราะว่าพระวินัยคือพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยคือพระพุทธเจ้า นะฉะนั้นพระทุกองค์เวลาบวชแล้วเพิ่นถือวินัยเคร่งครัดเห็นหลวงปู่มั่นบ่ นะ เห็นหลวงปู่พระอริยสงฆ์ที่เพิ่นเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยบ่เป็นเกจิอาจารย์เนี่ยอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐผู้ตรัสรู้ที่เอิ้นอรหันต์ก็ได้แล้วแต่ เพิ่นจะถือพระวินัยสูงเพราะหยังเพราะเหตุนี้ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าพระวินัยนี่เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะมื้อแรกที่ตรัสรู้เลยพระวินัยกับพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกัน นับแล้วสี่สิบห้าปีพอดีภาษาบ้านเฮา เพิ่นก็เลยนับเอาว่าพระไตรปิฎกรวมแล้วให้ลงสี่สิบห้าเออ นั่นคือความสำคัญเข้าใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ